สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้นั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมี request มานะครับผมเรื่องหนึ่งนั่นก็คือมีหลายๆคนมากอยากจะดูว่านะครับผมหนังสือการ์ตูนที่อยู่ข้างหลังของพี่ชินเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างอยากให้ review จังเลยก็เดี๋ยวก่อนใจนิดนึงเดี๋ยวเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดมีโอกาสก็จะทำให้ดูว่าข้างหลังมีเรื่องอะไรบ้างคือจริงๆมันก็เขินนะแล้วมันเป็นการ์ตูนเก่าๆด้วยพูดไปอาจจะไม่รู้จักกันแต่โอเครับปากเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนนะครับผมแต่สำหรับในวันนี้นั้นเนี่ยก็คงต้องขอหยิบชุดนี้มา review ก่อนนะครับผมคือไอชุดนี้เนี่ยมันก็มีคนเคยถามว่าพี่ชินทำไมมันราคาแค่99 บาทไปเอามาจากไหนทำไมผมซื้อ130 135นะครับผมอันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามันพี่ชินเนี่ยไปซื้อในงานบูชิโร่2018 ที่แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนี่เขาจัด vanguard แข่งกันที่ LD02 มันวางขายอ่ะแล้วบังเอิญเจอเนี่ยมันลดราคาอยู่ก็เลยหยิบมานะครับผมแต่จริงๆแล้วไอชุดนี้เนี่ยในวันงานคือขอเล่าเลยมันขายดีมากกว่า LD02 ของโทชิกิไคอีกเพราะอะไรเพราะว่านะครับผมตัวหน้ากล่องคือไอเนี่ยมันมีเกรด4บังอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวหน้ากล่องนะครับผม บัสเตอร์ สายบัสเตอร์อบิสสายชาโดว์พาลาดินอบิสละกันสายอบิสลีเจียนนะครับผมที่มาลีเจียนแล้วก็ตีลุกได้มันถูกปลด limit แล้วนะครับผมปลดจากแบนแล้วทำให้ใส่ได้ครบ4วันนั้นนี่เป็นวันที่โอ้โหเห็นแล้วสะดุ้งมากเห็นคนเหมาเนี่ย4กล่องไปแกะ deck จัดตรงนั้นเลยเพราะว่ารู้ว่าปลดแบนแล้วไงแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง meta ในงานทันทีด้วยนะครับผมถ้ายังไงเนี่ยวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับอีกหนึ่ง meta ที่คุณเจอในงานแข่งแน่ๆในช่วงนี้นะครับผมในกล่องนี้นะเนี่ยนี่คือรหัส VGT EB11 นะครับผมหรือคือของภาค 4 ภาค Legion Mate นั่นเองนะครับก็ในนี้เนี่ยก็จะเป็น Shadow Paladin ทั้งหมด 35 ใบเลยอยากจะรู้ข้างในมีอะไรนั้นก็ไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมงั้นเราจะมาทำการแกะมาให้ดูกันเลยว่าในชุด VGT EB11 กล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยก็คือนี่เป็นชุดพิเศษเพราะว่ามันแถมการ์ดเกรด4ด้วยถ้าเกิดใครซื้อล็อตแรกๆไม่แน่ใจว่ามันจะแถมการ์ดเกรด4ลดราคาให้หรือเปล่านะครับผมอันนี้มันลดราคาเป็นเพราะว่าพี่ชินไปซื้อมาจากในงานนะครับผมแล้วก็ซื้อที่หลังด้วยคนอื่นเขามีเล่นไปตั้งนานแล้วแหละเพิ่งจะมาซื้อนะครับถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวพี่ชินจะทำการแกะให้ดูเลยว่าของข้างในนี้มีอะไรบ้างครับผม สำหรับนะครับผมการ์ดที่มีในชุดนี้นั้นเดี๋ยวขอเริ่มที่เกรด0กันเลยดีกว่า ก็จะมี เกรด0ใบแรกนะครับผมกับ Clipping Dark Ghost ก็ตัว search เกรด3นั่นเองนะครับผมก็ใครก็ตามที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรหรือใครที่ไม่เคยมีเลยชุดนี้เนี่ยก็ให้มานะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สำคัญมากในการหาเกรด3มาเล่นนั่นเองนะครับผม เกรดศูนย์ไม่ถัดมานะครับกับแม่มดนะครับผมงานลื่นเริงริวก็ถ้าเกิดใครสังเกตจะรู้เลยว่าชุดนี้เนี่ยมันเสริม 2 สายด้วยกัน ก็จะมีสาย Legion นะครับผมของ Shadow ทั่วไป กับอีกสายหนึงก็คือแยกมาเป็นสายแม่มดนั่นเอง ซึ่งคนใช้ก็จะเป็นคนละคนกันในการ์ตูน สายแม่มดเนี่ยเป็นสายที่จริงๆแล้วแอบเก่งนะครับผมแล้วป่วนคู่แข่งได้ดีมาก เพราะมันสามารถสาบ rear guard คู่แข่งให้กลายเป็นเกรดศูนย์ได้ พอเกรดศูนย์เยอะฝั่งข้ามก็จะเล่นไม่ค่อยออกนะครับผม เป็นในหนึ่ง deck ที่น่าเล่นแล้วก็สนุก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็จะไปนิยมสาย ตัวหน้ากล่องมากกว่าเพราะว่ามีการปิดเกมที่รุนแรงกว่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพึ่ง rear guard มาก สายแม่มดเนี่ยบางทีมันต้องพึ่ง rear guard พึ่งตระกูลแม่มดมาตั้งบอร์ดด้วยถึงจะเก่งไงนี่ก็จะเป็น แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่น่าเล่นแล้วก็น่ารักครับผมกับตัวเริ่มสายแม่มด แม่มดงานลื่นเริงริวนะครับผม ต่อไปเป็น trigger บ้าง ก็จะมีนะครับผม Critical Trigger ครับผมแม่มดกาดำเอเน่นะครับ แล้วก็มี Critical Trigger นะครับผม Revenger a i r e Dragon นั่นเอง ก็สาย Revenger ก็จะมีคลีมาให้นะครับผม แต่จริงๆ แล้วในนี้มันจะมีหลายๆใบที่มันเป็น reprint นะ ต่อไป Draw Trigger ครับผม Freezing Revenger นะครับผม ก็เป็น Draw Trigger ติดชื่อ Revenger นั่นเอง และก็จะมี Draw Trigger ครับผมกับแม่มดกิ้งก่าไอเฟนะครับผม ตัวนี้ก็สำหรับสายแม่มดนั่นเอง ต่อไปมาดู Stand Trigger บ้างดีกว่า ก็จะมี Revenger Waking Angel นะครับผม แล้วก็ Stand Trigger ของสายแม่มดตัวนี้มี skill ด้วยกับแม่มดแพะเมวูนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Heal Trigger นะครับผม ซึ่งก็คือแม่มดแมวดำมิวคูลานั่นเอง เกรดหนึ่งที่ให้มาทั้งหมดก็จะมีเกรดศูนย์ที่ให้ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับผม ต่อมาเราไปดูเกรดหนึ่งกันต่อเลยดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างครับ เกรดหนึ่งใบแรกเลยกับฮาเบลรีเวนเจอร์นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มาช่วย boost พลังนั่นเอง ตัวนี้ก็เล่นกับ Buster Dark Revenger Abyss อยู่แล้วด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ให้มา 1 ใบ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับ Revenger แห่งสัญชาตญาณ Life Sir นะครับผมให้มา 1 ใบ การ์ดเกรดหนึ่งใบถัดมาครับกับแม่มดเกราะคุ้มกันกราเมียนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็น Quintet War นะครับผมไม่ใช่ PG แบบกัน100%เป็นตัวที่ลงมาคว่ำหนึ่งแล้วเปิด5ใบมากาดแต่ว่ามันเหมาะกับตระกูล Legion อยู่แล้ว เพราะว่า Legion เนี่ยต้องเก็บการ์ดใน drop zone เข้า deck เพื่อที่จะ Legion ไง ดังนั้นการใช้ Quintet War ก็จะเหมาะกว่านะครับผม ยิ่งสายแม่มดเนี่ยคือเกิดมาเพื่อการ Legion อยู่แล้วก็ว่าได้ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับแม่มดแห่งการล่มสลายสเกจฮานั่นเองตัวนี้ก็ตัวตีบวกสัมพันธ์นะครับง่ายๆ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับแม่มดก้อนหินล้ำค่าดาน่านั่นเอง ก็ตัวนี้ก็แน่นอนว่าเสริมสายแม่มดนะครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่แนะนำให้นำไปเล่นกัน เกรดหนึ่งนะครับผมของเก่าแต่ว่าบังเอิญติดชื่อแม่มดเลยกันแม่มดด้วยกับแม่มดสัพพัญญานะครับผม เรียนล็อตตัวที่ทิ้ง 1.1 ได้นั่นเองแต่สมัยก่อนก็ใช้บ่อยนะใช้หาของนะครับผม เกรดหนึ่งมาถัดมาแม่มดผู้ถูกเลือก A ริวนะครับก็เสริมแม่มดอยู่แล้วก็จะมีพวกตัวยิบย่อยเป็นแม่มดเยอะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเขาต้องจัดเป็นตระกูลแม่มดให้ใหม่ เกรดหนึ่งไปสุดท้ายกับแม่มดแห่งการสำรวจเซคิวนานะครับผมตัวนี้ก็มาเสริมสาย Legion แน่นอน เกรดหนึ่งหมดเท่านี้ครับผมมาดูเกรด2บ้างก็จะมีใบแรก Red Mill Revenger นะครับผมใบนี้เฉยๆไม่ค่อยเก่ง อันนี้เป็นของเก่า reprint แล้ว reprint อีกนะครับผมกับเกรด2แม่มดกะโหลกในวานแต่ว่าถามว่ายังเก่งไหมก็ยังเก่งอยู่แถมติดชื่อแม่มดด้วยนะครับผมก็ครบเครื่องเรื่องการใช้งาน เกรด2มาถัดมาก็ของเก่าเหมือนกันกับ แม่มดแสงจันทร์วาฮานะครับผมตัวนี้ก็ตีฮิตครบ 2.1 ก็สมัยก่อนก็ใช้บ่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า Counter Blast ต้องเก็บไว้ให้พวกBuster Dark ใช้หมดเลย เกรด2ครับผมกับแม่มดเทพแห่งความเร็วเอเมลนั่นเองเสริมสายแม่มดจ้า เกรด2มาถัดมาครับผมกับปราสาทโลกปีศาจฟากาลิต้าก็ตัว Especial Intercept นะครับผม เกรด2ใบถัดมาเป็นวานิลาแต่เป็นคู่ Legion ด้วยกับแม่มดแห่งดาวหางเซอร์ว่านะครับผมเดี๋ยวเขา Legion กับตัวอะไรเดี๋ยวหยิบมาให้ดูเนาะ เกรด2ใบถัดมากับ รีเวนเจอร์จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้แม็กอาร์ตนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เป็นคู่ Legion คือชุดนี้มีคู่ Legion ประมาณ 4-5 คู่เยอะมากรู้สึกจะ4คู่มั้งเดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ เกรด2ใบถัดมานะครับผมตัว Legion ตัวคู่ Legion อีกใบหนึ่งนะครับผมแม่มดแห่งการวิเคราะห์เดียวไดรี่ซึ่งใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่สำคัญนะครับให้มา1ใบ เกรด2อีกใบหนึ่งกับแม่มดแห่งความจริงเฟมี่นะครับผมอันนี้เนี่ยใช้บูได้แล้วก็เป็นตัว Legion ด้วยก็เป็นหนึ่งใบที่สำคัญมาก และก็คู่ Legion ใบสุดท้ายนะครับผมกับ Blaster Dark Revenger Abyss นั่นเองซึ่งเป็นฟลอยด้วยนะครับวิ่งวิ่งนั่นเองก็มีคู่ Legion ถึง5คู่ด้วยกันนะครับเยอะมากๆเกรด2หมดแล้วต่อมามาดูเกรด3กันดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็ตัว reprint ของเก่าแน่นอนกับนักเวทแห่งความมืดนะครับผมแบ็คแฮมคานั่นเองก็ให้มา1ใบนะครับผม เกรด3ไปถัดมากับแม่มดเครื่องรางคำสาปเอดินนะครับเป็นแม่มดสายเก่าเหมือนกันนะครับผมก็ใช้ยากไม่ค่อยเก่งด้วยให้มา1ใบนะครับผม เกรด3ตัวถัดมาเลยปราสาทโลกปีศาจทศสเกลนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่มี skill limit break 4นะครับก็น่าใช้หรือเปล่าจริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกแทบไม่เคยเจอใครใช้เลยเพราะมีตัวอื่นที่น่าใช้กว่านั่นเองนะครับ เกรด3ตัวนี้เป็นตัว Legion แล้วกับแม่มดแห่งดาวหางมานิชานะครับผมซึ่งก็จะ Legion กับแม่มดแห่งดาวหางเชอร์ว่านั่นเองนะครับแต่ว่าใบนี้เนี่ยก็จะเป็น Legion ที่ไม่ค่อยเก่งเพราะว่าเป็นตัวที่ยืนแค่หมื่นเดียวนะครับผมไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากก็เฉยๆไม่ได้ใช้นั่นเองจ้ะ เกรด 3 ไปถัดมานะครับผมตัวนี้ใช้บ่อยมากกับแม่มดพิธีกรรมลีอัสนะครับผมตัวนี้ Legion คู่กับใบนี้เลยแม่มดแห่งการวิเคราะห์นะครับผมเดียวโดลี่นั่นเองจ้ะก็เป็นอีกคือถ้าเกิดใครเล่นวิชเนี่ยมันต้องใช้คู่นี้กับคู่สีชมพู2คู่นะครับผมที่ใช้เป็นหลักในการบุกนั่นเองอ่ะ เกรด3ถัดมาจ้าอันนี้ก็จะเป็นตัวแม่มดสีชมพูนะครับผมกับแม่มดเจ้าเสน่ห์เฟียนานั่นเองตัวนี้เป็นอีกหนึ่งใบบุกหลักนะครับผมก็ Legion คู่กับตัวนี้เฟมมี่นะครับก็คู่กันเก่งกาจทั้งคู่เลย เกรด3ใบรองสุดท้ายรีเวนเจอร์ผู้ทะเยอทะยานโคแมสนะครับผมแล้วก็ นี่ Legion คู่กับตัวแม็กอาร์ตนะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่บ้าปั๊มคลีครับผมถ้าเกิดเผลอเนี่ยเจอ2คลีเข้าไปตายได้นะจ๊ะ และใบสุดท้ายที่เราซื้อมาเพื่อเอาใบนี้แหละคือแบบเปิด4กล่องเอาแค่ใบนี้กับคู่ของมันนะครับผมเป็นหลักกับ Revenger Phantom Blaster Abyss ตัวที่ Legion แล้วตีได้นั่นเองก็ทุกคนก็จะนิยมนำไปเล่นคู่กับสายเดียโบนะครับผมก็ถ้าเกิด stride ได้ก็ stride Legion ได้ก็ Legion คือมันมีท่าปิดเกมเยอะแยะมากแต่ยังไงก็เก่งนะครับนี่ก็จะเป็นการทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองโดยรวมก็จะมีที่เราต้องการก็คือมีเอาคู่ Abyss นี่แหละไปเล่นนะครับที่เหลือก็ขาดใบไหนก็อาจจะมาเสริมบ้างนั่นเองและสุดท้ายก็จะมีของแถมให้อีก1ใบนะครับผมมันคือเกรด4นะครับตัว stride กับ True Revenger Drag Ruler Revenant นะครับผมจริงๆตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเล่นกับตัว Drag Ruler ร่างเกรด3นะขอแค่มาเล่นคู่กับRevenger ได้ก็พอแล้วนะครับ Revenger อะไรก็ได้ขอแค่มีฐานเป็น Revenger ก็กด skill ได้แล้วก็เป็นหนึ่งใบที่นำไปเสริม deck ได้นะครับจะใช้ Diablo ด้วยใช้ตัว Drag Ruler Revenant ด้วยก็ได้เล่นได้หลากหลายนั่นเองนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ละกันก็2ในชุดนี้รวมทั้งของแถมก็มีเท่านี้ครับผมก็แกะกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับการ์ด Fight Vanguard VGT EB11 นะครับผมใครก็ตามที่ชอบเล่น Shadow หรือว่าซื้อ LD01 มาแล้วนะครับผมอยากจะเก่งกว่านี้หาไอ้นี่มาจริงๆแล้วคือ1ใบมันก็เล่นได้แหละเพราะว่ามันก็แค่ Legion ให้ได้แต่จะให้ดีหาครบ4ก็ผมใส่ไปเลยเกรด3อาจจะใส่ตัวนี้4ใบแล้วก็ใส่ตัว Blaster Dark ฐานไซส์4ใบก็ได้หรือจะไปประยุกต์ใช้กับสายอื่นได้ไงก็แล้วแต่แต่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งสายที่เล่นได้ยาวเก่งกาจเล่นเรื่อยๆในอนาคตแน่นอนครับผมถ้าไงก็ถ้าเจออย่าลืมซื้อละกันสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย